สวัสดีครับพี่น้องเดือนตุลาคมนี้พระศาสนจักรฉลองแม่พระ และเป็นเดือนที่เราสวดภาวนาเพื่องานพระธรรม ในเดือนนี้พ่อมีข้อประชาสัมพันธ์ข้อเดียวก็คือ เชิญพี่น้องทุกท่านให้มาร่วมใจสวดใส่พระคำด้วยกันที่วัด เราก็จะมีการสวดภาวนาใส่พระคำทุกวันตอนเย็น และในวันอาทิตย์เราสวดตอนเช้า ถ้าพี่น้องมาไม่ได้ไม่สะดวกก็เชิญสวดภาวนาออนไลน์ เป็นโอกาสที่ดีเพื่อจะขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพรมากมายที่พระองค์ประทานให้กับเรา และเป็นโอกาสเพื่อจะวงขอพลังจากพระเป็นเจ้า โดยทางทางแม่พระ และในเดือนนี้เร็วๆนี้เราก็จะเอาระฆังห้าใบนี้ ยกขึ้นตั้งที่หอระฆังของเรา เพราะฉะนั้นก็พี่น้องก็มีประมาณอีกสองอาทิตย์เท่านั้น เพื่อจะมาตีระฆัง พ่อหวังว่าเสียงไพเราะของระฆังเหล่านี้ จะช่วยพี่น้องทุกท่านให้มาวัดมากขึ้น ให้รักพระเจ้ามากขึ้น ให้ยึดพระเจ้าเป็นหลักในชีวิตประจำวันของพี่น้องทุกท่าน และขอเสียงไพเราะของระฆังเหล่านี้ เป็นคำอวยพรที่พ่อส่งให้พี่น้องทุกท่านครับ ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้พี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ